เนี่ยแบมแบม เราสองคนอายุเท่ากัน ก็อยากจะไป make friend ซะหน่อย แต่ดันมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น
เรารู้จักกันไม่ใช่เหรอ
ทำไมเราถึงรู้จักกันอ่ะ
นั่นดิ เราจะรู้จักกันได้ไง เพิ่งมาขอครั้งแรกเลยนะเนี่ย
ไปตัดหน้าม้ามาใช่ไหม
ไม่ใช่
นี่ไม่ใช่ไอดอลละ เข็มว่าแบมคือ นักซอง
อืม
โอเค ปฏิเสธ งั้นดูนี่ หลังจากนั้นเราก็คุยเหมือนคนที่สนิทกันมากมา 5-6 ปี แต่ความจริงคอแค่ 2-3 นาทีเท่านั้นจ้า
เข็มกินข้าวยัง
เพื่อฉลองมิตรภาพเราก็ชน โอเค ภารกิจก็คงสำเร็จแล้วแหละ อยากเป็นเพื่อนก็ได้เป็นจริงๆ อันนี้เป็นแค่เรื่องย่อ ถ้าอยากติดตามต่อก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะ